สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราอยู่กันในเกม Area F1 เป็นเกมที่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับออกมานานหรือยัง แต่มีให้ทดลองเล่นในPlay Store นะครับ เป็นเกมแนว FPS นะครับ ซึ่งตอนนี้เปิดให้ทดลองเล่นฟรีอยู่ใน Play Store สำหรับคนที่ เคยเล่นเกมแบบ ใครรู้จัก เรนโบชิก อ่ะจะรู้ดีว่าเกมนี้เป็นยังไง เกมนี้เหมือน เรนโบชิก เลยก็ว่าได้ คือมีระบบร้านค้าก็จะเป็นแบบตัวละครนี่เห็นไหมเหมือน เรนโบชิก เต๊ะเลย แล้วก็ใครที่เล่นตอนนี้นะครับ ตอนนี้วันนี้วันที่ วันอาทิตย์ที่ 19 เมษายน ปี 63 เข้ามาเล่นวันนี้นะ ตัวละครลดนะครับ ลดราคาเหลือ ตัวละคร ตัวนี้หรือเปล่า ลดเหลือ 1,000 นะครับ จาก 15,000 เหลือ 1,000 ผมคงซื้อไปแล้วล่ะ ผมซื้อไปแล้ว ใช่ ลดจาก 15,000 เหลือ 1,000 นะครับสำหรับคนที่มาเล่น ผมไม่รู้ว่าโปรโมชั่นนี้มีอีกไปถึงเมื่อไหร่นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูแล้วกัน ผมเล่นมาแล้วล่ะสักพักหนึ่ง ตอนนี้เลเวลผมอยู่ที่เลเวล 4 นะ ผมเข้ามาเล่นแล้วสักพักหนึ่ง ระบบมันค่อนข้างโอเคนะ แต่ว่ามัน อยู่ที่ ping มันเยอะไปหน่อย เน็ตใครที่มันไม่แรงก็ นี่ก็หน่อยนะ เพราะว่าตอนนี้อยู่ ping ผมขึ้นอยู่ที่ 420 มันเป็นเซิร์ฟเวอร์บราซิลนะครับ มันไม่มีเซิร์ฟเวอร์อื่น เห็นไหม มันมีเซิร์ฟเวอร์เดียวเป็นเซิร์ฟเวอร์บราซิล เพราะฉะนั้นก็จะเล่น แต่มันก็ไม่ค่อย lag เท่าไหร่นะ เอาตามจริงอะ ไม่ค่อยกระตุก ไม่ค่อย lag เท่าไหร่ คือ หนึ่งตาเนี่ยมันใช้เวลาค่อนข้างนาน เพราะว่าตาหนึ่งอะ มัน3นาที ต่อ1 win 1 win มันคือ3นาที ต้องชนะให้ได้3 win ถ้าเกมยืดเยื้อก็5 win ก็15นาทีละ บวกกับอย่างเงี้ย เรามารออีก ต้องมาเลือกตัวละคร อย่างนี้อีก มันก็เลยค่อนข้างจะนาน เนี่ยเลือกปืน เลือกอาวุธ เลือกอะไรอีก มันก็เลยค่อนข้างนาน เนี่ยแล้วก็ต้องมารอไอ้คนอื่นเลือก พอคนอื่นเลือกเสร็จปุ๊บ ก็ต้องรอโหลดเข้าไปเล่นในเกมอีกทีนึง มันก็เลยค่อนข้างนาน 1เกมอ่ะ ใช้เวลาประมาณสัก 20 นาทีหรือ 25 ถ้ายืดหน่อยก็ 30 แต่น่าจะไม่เลยนะ น่าจะไม่เลยไอ้ 20 นาทีไว้ 25 นาทีหรอก ผมว่านะ 1เกมถ้าคนเล่นเป็นจริงๆเขาจะเล่นประมาณนี้แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ คนที่เข้ามาเล่นใหม่ คนที่ยังไม่เคยเล่นเกมแนวแบบ FPS ไม่เคยเล่นCall of Duty ไม่เคยเล่น PUBG Mobile เข้ามาผมว่า ค่อนข้างเล่นยากเลยล่ะ เพราะว่า ขนาดนี้นี่คือเล่นแบบมือใหม่นะ rookie เล่นแนวแบบของ rookie คือมือใหม่ก็ยังแบบเล่นค่อนข้างยากเพราะว่าควบคุมค่อนข้างลำบากนิดนึง สำหรับคนที่แบบเล่นสักพักหนึ่งเขาเริ่มชินแล้วเริ่มชินกับเกมอื่นมาชินจาก Call of Duty Mobile ชินกับ PUBG Mobile มาแล้วเนี่ยเกมนี้ผมว่าค่อนข้างตอบโจทย์ เล่น ต้องแบบเอฟเฟกต์เยอะนิดนึงเพราะว่า skill มันมี skill ด้วยยิงด้วย ปืนเนี่ยค่อนข้างดีดนะปืนค่อนข้างดีด เวลาแบบ ยิงแบบไม่มีศูนย์เล็งเลยปืนดีดมาก ไม่เชิงดีดเดี๋ยวคือกระสุนมันกระจายมั่วหมดมั่วมากเลยถ้าไม่กดซูมเข้าไปอ่ะ มันก็เลยค่อนข้างเล่นยากนิดนึง นี่มารอเห็นไหมตอนนี้คือเรากำลังรอคนในทีมครบละ นี่เราเป็นฝ่ายกันนะครับ
Reinforce the room during the preparation phase.
เราต้องกันไอ้นี่เครื่องนี้ ตอนนี้เราก็ไล่กัน สวย ผมจะวางที่ดักวางไม่ได้วะได้ละ เนี่ยเราจะไล่กันไปแบบอย่างเงี้ย
15 seconds until the battle starts.
ข้างใน นี่เครื่องนึง
10 seconds left.
ผมจะไม่ได้บอกนะครับว่าตัวละครเป็นอะไรยังไงเพราะว่าผม
5 seconds left.
เองก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ผมวาง 3จุดนะเพื่อกัน
Target location hit successfully.
เดี๋ยวขอตั้งประตูแป๊บนึง โอเค คือการเล่นต่างๆนี่คล้ายๆ Rainbow Six เลยนะ skill อะไรพวกนี้คล้ายๆกันเลยมีโดรนมีกล้องนี่มีกล้องให้ดูนี่กล้อง มีกล้องให้ดู แต่มันค่อนข้างเล่นยากนี่เองเพราะว่าใน PC เรารู้ตำแหน่งอะไรแบบเงี้ย แต่พอมาใน mobile ปุ๊บ อะไรมันค่อนข้างยากนิดนึง คือเหมือนเอาอย่างนี้ดีกว่าเอา Rainbow Six อะย้ายมาอยู่ในโทรศัพท์อะไรอย่างนี้ดีกว่า เกมนี้ เป็นอย่างนั้นเลย ตอนนี้เราอยู่ชั้น2หรือเปล่า เอียวโตโอเคนะเอียวโตได้ ฟันได้ เมื่อกี้ผมติดตรงนี้ไปนะ แต่มันแตกก็แสดงว่ามีคนอยู่ ไม่เป็นไรปิดใหม่ก็ได้ คือกำแพงอะไรพวกนี้มันยิงได้นะ บางจุดกำแพงที่มันเป็นแบบ เนี่ยมันยิงได้ เสียงระเบิด โอ้โหดาวกันสอง คือแยกไม่ค่อยออกจริงๆนะ แต่เพื่อนมันก็พังประตู คือเล่นค่อนข้างยากนิดนึงแหละต้องใช้ความชำนาญนิดนึงในการเล่น สำหรับคนที่มาใหม่ๆอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ หลบไปดิ
Target location has been found. The target is protected by the enemy. The target is no longer protected by the enemy.
เรียบร้อย มีรีเพลย์ให้ดูนะแต่ไม่ดูอะ
The target is no longer protected by the enemy.
เนี่ยแหละครับ ผมอยากแนะนำให้คนมาเล่นเยอะๆนะเอาจริงๆอ่ะตอนนี้มันเปิดให้ทดลองเล่นฟรีอยู่นะ คือเกมมันทำออกมาค่อนข้างดีเลยล่ะ ค่อนข้างสนุกแต่ใช้เวลาในวินเนี่ยหนึ่งวินหรือหนึ่งตาเนี่ยมันค่อนข้างนานนิดนึง ดูกล้องกันนี่ เอาจริงเกมนี้เปิดไมค์คุยกันได้นะเหมือน Rainbow Six เด๊ะเลย ใครที่เคยเล่นแล้ว Rainbow Six จะรู้ว่าเป็นยังไง นี่อยู่ตรงนี้ตรงนี้เพื่อนตรงนี้ สแกนให้เพื่อนนะ คือเกมนี้เขาไม่ค่อยยิงกล้องกันนะ เพราะถ้าเป็น Rainbow Six เนี่ยปกตินี่เขาเห็นคือยิงปุ๊บเลยกล้องอ่ะ แต่เกมนี้เขาจะไม่ค่อยยิงกัน นี่ คือนอนได้ทำอะไรได้เหมือน Rainbow Six หมดเลยนะ เอาจริงๆอ่ะ เคาะจุดได้เคาะประตูได้ตั้งนี่ ตัวนี้ตั้งป้อมปืนได้
10 seconds left. 5 seconds left. Mission failed. All members have been eliminated.
เอาแพ้ อีกอย่างหนึ่งคือเกมนี้คือคนออกเยอะ เวลาเล่นระหว่างเกมแล้วคนชอบออกนะครับ ไม่เชิงออกนะเหมือนเขาหลุดมากกว่า เนี่ยเริ่มวินต่อไปคือจะสลับฝั่งนะครับ เป็นแดงตาหนึ่งน้ำเงินตาหนึ่งแล้วก็ใครได้3วินก่อนคือชนะอย่างเงี้ย เราไปเลือกตัวละคร ผมจะชอบใช้เป็นตัวนี้นะครับ ปืนมันไม่ค่อยโอเคด้วยล่ะ นี่เป็นตัวที่ซื้อมาครับ ซื้อมาในราคา 1,000 ตอนนี้ลดราคาจาก 15,000 เหลือ 1,000 บาท เฮ้ยไม่ใช่บาท สกุลเงินเป็นอะไรก็ไม่รู้ เหลือ 1,000 เหรียญทองแล้วกัน สำหรับคนที่เข้ามาเล่นตอนนี้นะครับ ลดราคาอยู่ แต่ไม่รู้ถึงเมื่อไหร่นะ เนี่ยมันเสียเวลาตรงนี้ครับ มันเสียเวลาตรงนี้ค่อนข้างนาน เพราะว่า เราต้องมารอเพื่อนคนอื่นอีก รอฝั่งตรงข้ามอีก กว่าจะเลือกปืน เลือกตัว อันนี้เลือกเสร็จละ แล้วก็ต้องมารอโหลดเข้าเกมอีกที คือมันตรงเนี้ย อย่างน้อยก็ประมาณสักนาทีหนึ่งอะ หรือว่า30 วิ หนึ่งตามันก็เลยใช้เวลาประมาณ 20 นาที พอๆกับเกม Survivor บางเกมเลยอะใช่ไหม Survivor อย่าง PUBG อย่างเงี้ย ก็ตาหนึ่งก็15 นาที ไม่ก็ 20 ถ้าเลขค่าเร็วๆรัวๆก็ สัก 15-20 นาที ถ้าช้าหน่อยก็ 30 เรทมันจะประมาณนี้ อันนี้ก็เหมือนกัน แต่อันนี้คิดเป็นเกมยิงกันธรรมดา แต่ว่า มันรอนะค่อนข้างนาน
Control the UAV to search for the target location during the preparation phase.
ตอนนี้มันให้เราขับโดรนนะครับ ขับโดรนเพื่อไปหา มันจะมีตำแหน่งบอกว่าเราจะไปจุดไหนจุดไหนนะครับ เห็นไหม มีสีม่วงๆ จุด C จุด E อะไรพวกนั้นน่ะ ถ้าเราไปเราก็ได้คะแนนนะ
Location C has been scouted.
แต่ผม
Target not found.
ไม่ได้สนหรอก ผมสนว่าผมหาคนดีกว่า ว่ามีคนอยู่ตรงไหน
15 seconds until target location found. 10 seconds left. 5 seconds left. Protect the target in the battle phase.
ออกมาอยู่ข้างนอกแล้วโดนเมื่อกี้ เดี๋ยวผมไปเก็บก่อน
Spread out and attack.
เห็นไหม โดนเมื่อกี้อยู่ตรงนี้ ไปไหนแล้ววะ อยู่ฝั่งนู้นมั้ง คนเขาไม่ค่อยดูไงครับ กล้อง จะเป็นตำรวจจะเป็นโจรเขาไม่ค่อยดูกันหรอกกล้องอะ แต่ถ้าพวกที่แบบเล่นเป็นและเลเวลสูงๆหน่อยเนี่ยเขาดูกันนะ ดูกันเหมือนเรนโบว์ซิกเลย อยู่ชั้นไหนกันวะ ชั้นนู่นเหรอ โดนฆ่าไปแล้ว
Mission completed.
อ้าวชนะละ
Enemies have been eliminated.
นี่มันทำอะไรเลยชนะละ สำหรับคนที่เข้ามาดูแล้วว่าผมไม่ทำอะไรขอโทษนะผมยังไม่ชินกับแผนที่เลย เอาจริงๆนะ และแผนที่ไม่ได้มีแค่แผนที่เดียวเลยนะครับมีเยอะ ผมยังไม่ชินเลยแผนที่อยู่ตรงไหนยืนตรงไหนยังไม่รู้เลย ตัวนี้ผมยังไม่เคยเล่นนะ ผมจะลองเล่นดู เครื่อง ชาร์จ เอาไประเบิดโหมดแล้วกัน โอเคตอนนี้ก็มารอเพื่อน ตอนนี้ชนะ1แพ้1นะ ผมยังไม่เคยไปเล่นโหมดอะไรนะที่แบบอุ้มคนน่ะ ใน เรนโบว์ซิก มันจะมี1โหมดใช่ไหมที่เป็นแบบ ช่วยตัวประกันหรือเปล่าผมยังไม่เคยเห็นนะยังไม่เห็นสงสัยเลเวลผมคงต่ำไป เดี๋ยวถ้าเลเวลผมขึ้นหรือว่ามีโหมดอะไรยังไงผมจะอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่ง วันนี้แค่มาเล่นให้ดูเฉยๆว่าเกมมันค่อนข้างดีนะเอาจริงๆอ่ะถึงมันจะแบบ บู๊แบบ PUBG แบบเข้าไปยิงหรือไม่มันเหมือนแบบ วิ่งเข้าไปแล้วก็ยิงแบบ บู๊แหลกได้แบบCall of Duty Mobile แต่ว่า เกมมันค่อนข้างดีนะ คือมันต้องใจเย็นๆจริงๆอ่ะ คนที่จู่วิ่งเข้าไปแล้วสาดกระสุนเลยอย่างเงี้ย ไม่โดนนะ กระสุนแม่งสายไปมั่วเลย จะไม่โดนเลย เครื่องอยู่ตรงไหนเครื่องอยู่ตรงนี้ ผมจะติดกำแพงตรงนี้2อัน เราติดกำแพงตรงนี้
15 seconds until the battle starts.
แล้วก็ใช้เครื่องไฟฟ้า2 อัน
10 seconds left.
โอเค เพื่อนติดตรงนี้หน่อยดิ
5 seconds left.
ดูหลุด3คนนะครับนี่ใส่เป็นอย่างเงี้ยแม่งอยู่ดีก็หลุด เสียดายที่ยิงเพื่อนไม่ได้ไม่งั้นหวดไปละ กำแพงที่เป็นสีเทาๆอย่างนี้เขาเจาะได้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมเคาะให้ดูเลยก็ได้เนี่ยเขาเจาะได้เห็นไหม เจาะให้เป็นรูได้เหมือนเรนโบว์ซิกอะ โอ้โอ เสียงมาจากข้างบนว่ะ หลบดิ เฮ้ย เฮ้ย อยู่ดีๆแม่งอ๋อพวกที่หลุดตายนะ ปกติปกติ เดี๋ยวถ้าได้ยินเสียงเพื่อนยิงเราจะหวด เอ้ยผมไม่ได้เช็คกล้องเลยโทษที ผมลืมนะชอบลืมเช็คกล้องไม่รู้มันอยู่ไหน อ๋อ
I'll roam outside.
อยู่ข้างนอกนะ เดี๋ยวเช็คกล้องอีกทีนึง โอ้โหปืนมันต้องสายเลยล่ะ เอ้ยล้ม เพื่อนลงมาละ ตายเลย เอาจริงครับผมไม่บุกก็ได้นะ ผมปล่อยให้เวลาหมดเราก็ชนะแต่มันเสียเวลาไง เพราะว่ายังไงดูแล้วเขาก็ไม่บุกแน่นอนอ่ะ หนึ่งตาก็ใช้เวลาค่อนข้างนานอยู่แล้วจะ เสียเวลาแบบนี้มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
The target is protected by the enemy.
ศัตรูกำลังยึดเป้าหมายเหรอ ขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
The target is under contention.
Mission completed. All enemies have 10 seconds left.
เข้ามาน่าจะหน่อยวะไม่เห็นจริงนะ เรียบร้อย เอาจริงๆถ้าพูดตามตรงนะผมชอบเป็นตำรวจมากกว่า ชอบเป็นทีมน้ำเงินอ่ะ มันเข้าง่ายๆ ตัวนี้ผมยังไม่เคยเล่นนะ เดี๋ยวผมจะลองเล่นดู เธอไหมเหรอ อีก3คนหลุดนะเอาจริงอ่ะ คือระบบไม่ได้แก้ปัญหานะคือการหลุดอย่างเงี้ย มันผมรู้สึกไม่ค่อยโอเค แต่ว่าถ้าเป็นเล่นแบบเซิร์ฟเวอร์ปกตินะอันนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์มือใหม่มันจะเป็นอย่างเงี้ยถ้าเป็นเซิร์ฟเวอร์ปกติมันจะไม่มีคนหลุดนะจะมีแบบน้อยน้อยมากจะเจอคนหลุด หลุดทีก็คนสองคนไม่หลุดเยอะขนาดเนี้ยนี่หลุด3คนฝั่งนู้น4คนอย่างเงี้ย ดูดิ ไอ้ที่ติ๊กถูกนี่หลุดมาเลยนะ จริงๆถ้าหิวคิวฟรีนี่วิ่งไปเลยเนี่ย เสียดายมันออกจากโดรนไม่ค่อยได้ เริ่มต้นมามันได้วิ่ง ก่อน
Control the UAV to search for the target location during the preparation phase.
เราไปหานั่นดีกว่า เมื่อกี้เราถูกฆ่าจากชั้นไหนวะชั้นนี้เปล่า ไม่ใช่ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง ผมค่อนข้างสับสนนะกับ
15 seconds until the battle starts.
เนี่ยการขึ้นอย่างเงี้ย
10 seconds left. Location B has been scouted. Target 5 seconds left.
ตรงนี้ก็ไม่มีเห็นไหม
Find the target location and protect the target in the battle phase.
เดี๋ยวนะขอเช็คอีกรอบหนึ่ง ผมยังไม่รู้เลยเครื่องอยู่ไหนอะ ฝั่งนู้นมีคนเดียวนะดู ฝั่งผมมี2คน แต่ก็ไว้ใจไม่ได้หรอก 2-1 เพราะว่าเกมนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้
Target location found.
โจรมาได้เปรียบตรงที่เนี่ยเราขึ้นข้างบนได้ พอขึ้นข้างบนปุ๊บ
Mission completed.
ติด
All enemies have been eliminated.
กด ป้อม เช็ค จบแล้วเหรอ เพื่อนเรานี่บุกเดี่ยวตลอดผมยังไม่ชินทางจริงๆนะครับต้องขออภัยด้วยนี่ชนะละ1 win ใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับสำหรับคนที่คิดจะเข้ามาจริงๆอ้าว Area F2 เหรอไม่ใช่ F1 ขอโทษนะครับ จำชื่อเกมผิด Area F2 นะ Area F2 นะครับ ไม่ได้ฆ่าใครเลยดู แต่ว่า Area F2 ใช่ Area F2 เนี่ยครับหนึ่งตาก็จบไปละ นี่มีจัดอันดับนะยังไม่ปลดล็อกเลเวล5นะ แล้วก็มีเนี่ยโหมดเนี่ย แคชชัวเนี่ยห้องไอ้ตรงเนี้ย ไอเนี้ยคนเล่นค่อนข้างโอเคนะ อันนี้ค่ายฝึกอันนี้ห้องนี่จะ อ๋อนี่สร้างห้องเล่นเอง นะครับอันนี้แหละอันนี้คือห้องแบบเซิร์ฟเวอร์ทั่วไปไม่จำกัดเลเวลอันนี้คือต่ำกว่า20แต่คนหลุดค่อนข้างเยอะ นะครับสำหรับคนที่เข้ามาเล่นนะครับ ถ้าไม่มีเพื่อนเล่นอะไรจริงๆ add ผมมาได้นะ ชื่อผม RT7 ง่ายๆเลย RT7 สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สำหรับคนที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอบคุณครับ